หากพวกเรากำลังสบายอยู่ตบมือพลัน หากเรากำลังสบายอยู่ตบมือพลัน สวัสดีครับพี่ชื่อพี่เบิร์ดนะครับ ชื่อจริงชื่อนพฤทธิ์แป้นทองนะครับมีใครเคยเห็นพี่ในจังหวัดนครปฐมบ้างแล้วครับ โรงเรียนนี้ไม่เคยใช่ไหมครับแสดงว่าแฟนคลับยังไม่มีเลย ไม่เป็นไรครับพี่เป็นผู้เข้าร่วม แอค Apollo Space นะครับน้องเคยเห็นในโฆษณาใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณครูช่วยพล็อตภาพเห็นน้องๆรวบรวมด้วยนะครับเพราะว่าผมจะเอาภาพนี้ไปติดต่อเพื่อส่งให้กับทางแอค Apollo ที่สหรัฐอเมริกาดูครับ ก็เข้าเรื่องแล้วกันครับคือพี่มาในวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับเป็นวันที่สิบหกกันยายนนะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วที่พี่จะทำภารกิจของโรงเรียนนะครับเพื่อให้ความรู้น้องนะครับเกี่ยวกับอวกาศนะครับในอนาคตน้องทราบไหมครับว่าในอนาคตนะจะมีการท่องอวกาศ ทัวร์อวกาศรู้จักทัวร์อวกาศไหมครับ รู้จักนะครับอาการทัวร์อวกาศนั่นก็คือจะมีผู้โดยสารหนึ่งคนนะครับ กับนักบินหนึ่งคนนะครับบินขึ้นสู่อวกาศโดยเครื่องบินลำใหม่ที่ชื่อว่า Light Mark ทู นะครับที่บินจากพื้นราบขึ้นสู่อวกาศใช้ความเร็วทั้งหมด สามพันห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาสามนาทีนะครับสามารถขึ้นบนอวกาศได้แล้ว ที่ระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยสามกิโลเมตรนะครับเราจะได้สัมผัสกับสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนั่นคือตัวเราลอยได้นะครับน้องไม่ต้องสงสัยนะครับว่าตอนนี้พี่ลอยไม่ได้นะครับชุดนี้ลอยไม่ได้นะครับ ชุดนี้จะลอยได้เมื่ออยู่บนนู้นนะครับ และชุดนี้ที่พี่ทำขึ้นมานะครับเพื่อส่งประกวดนะครับและทำคลิปวิดีโอ ขึ้นมาหนึ่งคลิปนะครับเพื่อประกวดนะครับจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปสหรัฐอเมริกาไปฝึกแบบนีลอาร์มสตรองรู้จักนีลอาร์มสตรองไหมครับ นะครับ นีลอาร์มสตรองฝึกยังไงคนไทยฝึกเช่นนั้นน้องว่าเจ๋งไหม นะแต่ที่สำคัญวันนี้พี่ทำภารกิจนี้อันนี้คือขึ้นมาเพื่อเด็กนครปฐมเป็นหลักนะครับน้องๆยังไม่ทราบเกี่ยวกับนักบินอวกาศเลยไม่รู้เลยว่าเรื่องจริงหรือเปล่าพี่เลยเดินทางเข้าตามโรงเรียนและมาโรงเรียนบำรุงวิทยาในวันนี้เพื่อให้น้องนะครับติดตามใน Facebook Fanpage พี่นะครับเพื่อที่จะติดตามว่าพี่จะถ่ายวิดีโอนะครับจากการฝึกที่สหรัฐอเมริกานะครับ ลงตรงลงมาที่ Facebook นะเพื่อให้น้องติดตามว่าใครที่มีความฝันอยากเป็นนักบินอวกาศหรือใครอยากเรียนด้านวิศวกรรมอวกาศนะครับจะได้มีความรู้เพิ่มเติมดีไหมดีไหมดีไหมรู้สึกว่าจะเงียบไปนิดนึงไม่เป็นไรหากพวกเรากำลังสบายอยู่ตบมือกัน จริงๆวันนี้พี่อะไรมาแจกด้วยแหละ อ่ะเป็น เป็นนามบัตรนักบินอวกาศ มีใครอยากได้ไหมอ่ะ มีใครอยากได้ใช่ไหมครับโอเค มีบาร์โค้ดไลน์ด้วยใช่ใช่ ก็เดี๋ยว ผมขอเวลาช่วงนี้ครับคุณครูครับผมขอเด็กหนึ่งคนครับจะหนึ่งแถวได้ไหมมารับนามบัตรไปคนละปึกไปแจกเพื่อนๆได้ไหมครับ ได้ไหมเอาตัวแทนมาหนึ่งคนครับแต่ละแถวครับ คนเดียวคนเดียวขอคนเดียวครับแถวคนเดียว ก็ ก็พี่เตรียมมาหนึ่งพันใบครับน่าจะพอ ครบแล้วใช่ไหมครับอ่ะ ครบยังครับนี่มีเยอะ บอกพี่เตรียมมาสามพันพี่เตรียมมาพันใบ ก็นำบัตรอันนี้นะครับเดี๋ยว โอเคครบแล้วนะครับ ก็ในบัตรนี้จะมีชื่อพี่ครับชื่อนพฤทธิ์แป้นพรนะก็ชื่อ Facebook นะครับ ถ้าใคร add ใน Facebook พี่ก็ได้ติดตามนะเกี่ยวกับอวกาศนะคือตอนนี้ตัดสินแล้วนะครับนะ ตัดสินว่าใครจะได้ไปอวกาศแล้วนะครับหนึ่งคนครับจากเกมแฟนพันธุ์แท้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับเป็นผู้หญิงหนึ่งคนครับจบวิศวกรรมอวกาศนะครับไอ้วิศวกรรมดาวเทียมนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือจับฉลากนะครับ และอีกคนสุดท้ายนะครับก็คือคนที่ประกวดผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็คือพี่นะครับตอนนี้คะแนนพี่เป็นที่หนึ่งของประเทศไทยแล้วนะครับรอประกาศ ครับว่า ว่าจะไม่กี่โผอะไรต่างๆเพราะพี่มีคะแนนถึงสองแสนเจ็ด สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันคะแนนนะครับจริงๆน้องเข้าไปดูคลิปพี่ต่อก็ได้นะครับที่ชื่อว่านักบินอวกาศใน Facebook นะครับ ก็จะเป็นคะแนนที่เพิ่มนะครับ ในนั้นนะครับจะพี่ตัดต่อคลิปหมดสามเดือน ถ่ายทำวิดีโอจากชุดนี้สามเดือนไปทั่วประเทศเลยเท่าที่ไปได้นะครับนั่นคือเรื่องที่การโหวตนะครับแต่ความรู้อย่างก็คือ น้องครับพี่ครับพี่อายุโอเคเยอะกว่าน้องแล้วบางคนเรียกพี่ลุงแล้วใช่ไหมครับพี่มีความฝันนะครับถึงพี่จะอายุเยอะแต่พี่ก็มีความฝัน ที่สำคัญครับน้องทุกคนก็มีความฝันของน้องใช่ไหมครับ ทุกคนมีความฝันอยากเป็นอะไรไม่ผิดครับทำได้ทุกอย่างครับมันอยู่ที่เราจะทำหรือเปล่า ใครอยากเป็นนักร้องใครอยากทำวาดรูปใครอยากทำอะไรต่างๆนานาครับพี่เชื่อว่าถ้าเราเอาจริงทำได้ครับ พี่หนึ่งคนหนึ่งครับที่ไหล ล่าความฝันตัวเองเป็นประจำนะครับความฝันพี่คือการเป็นนักบินอวกาศครับวันนี้มันใกล้เคียงที่สุดแล้วครับ ถึงพี่จะได้ไปหรือไม่ได้ไปนั้นน่ะพี่ได้ทำลงไปแล้วนะพี่มีความสุขในสิ่งที่พี่ทำครับเหมือนกันเช่นน้องครับน้องมีความฝันน้องทำ น้องจะมีความสุขในความฝันของน้อง ถ้าถ้าความฝันน้องสำเร็จน้องจะโคตรภาคภูมิใจ ถ้าเจออุปสรรคต่างๆนานาครับอุปสรรคคือเลเวลครับยิ่งอุปสรรคยิ่งหนักเลเวลน้องยิ่งเก่งครับน้องเคยเล่นเกมใช่ไหมครับ อ่าถ้าเข้าใจเลเวลนะครับถ้าน้องผ่านอุปสรรคนั้นไม่ได้เลเวลน้องสูงขึ้นครับน้องจะเจออุปสรรค มองน้องจะมองอุปสรรคนั้นเล็กลงนะครับน้องยิ่งเจออุปสรรคยิ่งใหญ่ขึ้นน้องก็ชนะมันเลเวลน้องยิ่งเก่งขึ้นของน้องยิ่งเยอะขึ้นนะครับเหมือนกันครับ พี่ทำภารกิจที่มาหลายพี่ทำภารกิจทั้งหมดสามเดือนนะครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยร้อนไหมก็ร้อนนะครับแต่พี่ตั้งใจทำให้เพื่อนน้องนะครับติดตามใน Facebook Fanpage เอ้ย Facebook ของพี่แล้วกันนะครับวันนี้พี่ให้ความรู้เพียงไม่มากนะครับเดี๋ยวหลังจากกลับจากสหรัฐอเมริกานะครับพี่จะมาที่โรงเรียนนี้อีกครั้งมีใครอยากพี่มาไหมครับ มีใครอยากพี่มาไหมยกมือหน่อย โอเคพี่ได้มานะครับหลังจากกลับการฝึกแล้วนะครับยังไงก็ ขอบคุณคุณครูนะครับที่ให้โอกาสและผอครูใหญ่นะครับที่ให้ ผมมาให้ความรู้น้องเล็กๆน้อยๆในวันนี้นะครับแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะผอคะ